มือก็แทงไม่มี ดูใคร
แผลก็นอนมันแทงได้ยังไงทุ่ม
ขับให้ขับไว้ที่
คิดกัน
ฮะ
ใส่ต้องอุ้มมันไปนู้นแล้วแหละ
แบบนั้นเลยนะ เกี่ยวออกมาเลยแต่ก็ไม่มีนั้นลื่นพอดี นั่นแหละออกไปเออนั้น เกี่ยวมาเลย เออ นั่นเออ มันลื่นเห็นปะมันพักเลย นี่โยมพักลืมมาอันสิ มันจะหนัก เอาพักลืมไว้พ้องพี่ เอา ดึงมา เออ ถ้าลืมมือมันลื่นไม่มีแรง เอาล้วงคอสิปากอะ ล้วงเลย แย่ไปลึกๆ ย่อย เดียวแหละ
ล้วงล้วงคอล้วงปากดิเออ
จมูกอะ ผ้าเช็ดเลยจมูกอะ สำลักนะครับ
โอ้น่าอยู่ตั้งนานพอจะออกได้ไง
ตัวใหญ่
โอ้ย
ตัวเดียวแหละ ไม่พาขึ้นแล้วเป็นไปได้ เออจับแม่งขึ้นแล้วเป็นไปเลย นั่นแหละทำคอมันต้องไปแบบนี้แหละ อย่าเพิ่งนั่นหมดนะให้แม่มันเลียก่อน ลุกหมดไม่ได้ แม่มันเลียกินก่อน
ท้องแรกมันเบ่งยากไงโหทำท่าเหมือนมันจะไม่ออก
เปิดประตูดิ
ไปห้องกลางไปห้องกลาง นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละเออ
ปล่อยดิปล่อยดิมันไม่เอาหรอก
เหยียบลูกเหยียบลูก
เก็บลูกมันลูก จับน้องไว้ เอาไปปล่อย
หนูออกมาดิ
เวลาเจ็ ต้องเยอะช่วยมันดึง ออกเลย นาน ทำตอนเด็กก็เปียก
ออกแล้วไม่ต้องเจ็บแล้ว เออเออเออ เออ
มันใหญ่หัวมันใหญ่มันออกไปได้
ท้องแรกด้วยไง
เดี๋ยวตัวมันเล็กออกเต้าไหม
ออกยาก ต้องช่วยแบบนี้แหละ ปล่อยให้ออกเองโอ้ยกว่าจะออกได้ พอดีสำลักน้ำค้ำตาย ตัวผู้นะตัวผู้ เออเรียนรู้ค่ะลูก ออกแล้วปลอดภัยแล้วทั้งแม่ทั้งลูก ปลอดภัยแล้วเนอะ
โอ้โหเขาตีแม่งที่เขียดมองมา
เออนั่นแหละไม่เป็นไร
เออเดี๋ยวเขาลุก
ปลอดภัยแล้วปลอดภัยแล้วออกแล้ว
เออ เดือดลกแค่นั้นนะเขาบอกนมมันลงแล้วไกลออกที เป็นไร
โอ้ย ทำนะทำนะ <laughs>